Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุนะฮะ กลับมาแล้วนะฮะ แล้วตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่ที่หลายๆ คนกำลังเฝ้าดูเลยครับ เพราะว่าคู่นี้นะฮะเขาสวยและน่ารักมากๆกับมวยหญิงในพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมครับ คนหนึ่งนะฮะเป็นสาวพันธุ์แกร่งจากบุรีรัมย์เขาจะมาดวลกับสาวสวยแต่โหดจากอาร์เจนตินาเรามาดูกันเลยครับว่าสองคู่นี้เนี่ยจะเป็นยังไง และผมบอกได้เลยนะฮะว่ามวยหญิงของ Muay Hardcore ของเรา มันไม่แพ้มวยผู้ชายเลยครับ เพราะฉะนั้นขอเสียงให้กับ Malena Garcia from Argentina. และตอนนี้นะฮะขอเสียงปรบมือให้กับ Plaifah Mhooping Aroijungbei และแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงแล้วนะครับ Are you guys ready for this fight? เอาละครับ Representing first from the blue corner at nineteen years of age with a fight record of twenty fights, thirteen wins and seven losses. คนนี้นะฮะ ถึงแม้หน้าตาจะสวย แต่เขานี่ดุดุมาก ๆ เลยนะครับผม Representing Argentina, Malena Garcia. และในมุมแดงของเรานะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีชกมาแล้ว สามสิบห้า ครั้งชนะมา ยี่สิบห้า แพ้มา สิบ นะครับ ประสบการณ์คนนี้สูงลีลาของเขานี่สุดยอดเลยครับ พริ้วสุดๆเลยนะครับ จากบุรีรัมย์ประเทศไทยครับ Plaifah Mhooping Aroijungbei สำหรับผู้ตัดสินบนเวทีได้แก่กรรมการประภัยประเทศครับ
ลงกติกาก่อนนะล้มไม่ซ้ำทำตามกติกาทุกอย่างนะชกเต็มที่ไปเข้ามุม
แหม่หัวโขกกันก่อนต่อยซะแล้วนะครับมาถึงคู่เพชรสวยดูครับ พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัมครับนักมวยมุมแดง Plaifah Mhooping Aroijungbei พบกับมุมน้ำเงินจากอาร์เจนตินามาเลนา การ์เซีย
อ่ะเมื่อสักครู่นี้มีไฮไลท์ก่อนแล้วนะครับก่อนจะทำการแข่งขันครับมีได้เจตนาครับปัชญานีนะครับ เหลือสืบชาติครับชื่อจริงของ Plaifah Mhooping Aroijungbei ลูกศิษย์ของคุณสาริศแสงจันทร์ครับจากบุรีรัมย์ยี่สิบห้าปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร สามสิบห้า ครั้งชนะ ยี่สิบห้า ครับ
ส่วนมุมน้ำเงินนะครับมารีน่ากาเซียนะครับฉายาอวตารนะครับอายุแค่สิบเก้าปีนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรต่อยมายี่สิบครั้งชนะสิบสามแพ้เจ็ดครั้งครับ
ลูกศิษย์ของยอดมวยในอดีตนะครับนั่นก็คือนพรัตน์เกียรติกำธรครับ ไปเป็นสตาฟเทรนเนอร์อยู่ที่สู้ตายมวยไทยที่สมุยครับ
โอ้โห
เอ้า ครับโดนกวาดล้มไปก่อนครับนี่เป็นลูกศิษย์ของโปรโมเตอร์ชื่อดังอีกคนหนึ่งครับสาริศแสงจันทร์ครับจากสนามมวยลุมพินี
โอ้ยบวกหมัดกันแล้วครับโอ้โหหมัดของปลายฟ้าเข้าหน้าของมาเลน่าครับแต่ว่ายังเฉยๆครับ
วันนี้เจ้าเก่งลูกชายของพี่จิ๋วคอมพิวเตอร์ครับ ลูกศิษย์ของครูเท่าก็มาลุ้นอยู่หลังมุมแดงนะครับ ถูกคู่นะครับมวยคู่นี้
ทางด้านของมาเลน่านะครับสไตล์มวยนี่เป็นมวยบู๊ครับเดินเข้าหาดูครับบู๊ไม่บู๊ดูกันเอาเองครับ พยายามหวดล่างก่อนครับทางด้านของปลายฟ้า โอ้โหบวกหมัดสวยครับลูกนี้ครับ
ไม่แพ้ผู้ชายอกสามศอกนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีเลือดหรือเปล่าครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาผู้หญิงก็เลือดตกยางออกเหมือนกันครับ ด้วยทักษะการใช้ศอกนะครับ
ลูกนี้เกี่ยวได้นะครับปลายฟ้าครับแต่ว่ายังไม่มีอะไร ส่วนสูงมาเลน่านี่ได้เปรียบเล็กน้อยครับพยายามต่อยลำตัวครับปลายฟ้า โอ้แต่ดูพลังการบุกครับของมาเลน่ากาเซียครับ
ครับเดินเข้าไปก็จริงแต่ว่าต้องระวังเข่าของปลายฟ้าด้วยนะครับ โอ้ดุจริงๆครับอาร์เจนตินา เดินเปิดเกียร์อย่างเดียวซ้ายปลายฟ้า มีเจาะล่างต่อยหน้าครับเอาครับแต่ว่าเพลงเข่าครับตีแล้วคาตีแล้วแช่ไว้ครับ
ดูลูกเหลี่ยมของมาเลน่ากาเซียก็ไม่ธรรมดาครับ เดินเข้าไปโอ้โหมีบวกศอกครับเข้าหน้าของปลายฟ้าแต่ว่ายังไม่เป็นอะไรครับ
นะครับเสน่ห์ของทางด้านของกาเซียนั้นเป็นมวยเปิดเกมนะครับ เพราะฉะนั้นปลายฟ้าซ้ายอย่าประหยัดครับ ได้ทีเดียวกับโดนหลายๆทีนี่คนละเรื่องเดียวกันนะครับ
ดูครับโอ้ตีหน้ายักษ์เข้าหานะครับมาเลน่ากาเซียลูกนี้ป้ายหน้าแทง เดินเข้ามาครับแหมจะเล่นบาทาลูกพักครับปลายฟ้ามาเลน่าคว้าคอมาตี โอ้ตีเจ็บจริงๆครับ
ต้องดูกันยาวๆแล้วครับแบบนี้ เป็นหนังชีวิตแล้ว
มาช้าๆแต่ว่ามาหนักนะครับทางด้านของปลายฟ้าหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับ
สายใช้ได้เลยนะครับ เตะไม่เตะครับอยู่ที่การออกอาวุธแล้วนะครับ ไปรอเกี่ยวจังหวะสองเราได้หนึ่งเข้ามาสามครับ เอ้าบวกอากาศครับ
ยังไม่มีเลือดตกยังไม่มียางออกนะครับเอาละครับหมดยกแรกครับเดี๋ยวกลับมากันครับ เป็นยังไงบ้างครับรสชาติผ่านไป ยกแรกครับสำหรับมวยหญิงวันนี้ครับปลายฟ้าหมูปิ้งอร่อยจุงเบยกับมาเลน่ากาเซียครับ
ลูกเปิดเกมอยู่ที่สาวคนนี้ครับกาเซียจากอาร์เจนตินานะครับดูนะครับ ขยันจริงๆครับแต่ว่าซ้ายเข้าครับ กว่าจะถึงตัวขวาฝ่าดงแข้งไปก่อนแล้วกวาดลูกนี้ครับ เทกระจาดเททิ้งไปเลยครับจิ้มซ้ายต่อยขวาครับ เฉยๆครับทางด้านของกาเซีย แม่ช่วงพักยกให้น้ำ โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรไปสอนมุมแดงแล้วครับ เก่งพลังวิมุตติสาวสิงห์สอโสพิษ อ้าวเจโสก็มาสอนด้วยครับขณะที่มุมน้ำเงินนั้นนพรัตน์เกียรติกำธรครับ อดีตนักมวยดังครับขึ้นมาเป็นสตาฟเป็นพี่เลี้ยงให้เลยครับมาจากสู้ตายมวยไทย
นี่ครับวันนี้คุณสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์นะครับแล้วก็ทีมงานผู้บริหารนี่แหมขนกันมาประมาณยี่สิบชีวิตได้ครับมาชมกันสดๆนะครับ
อ่ะ ผมว่างานนี้คงจะมีกระสอบทรายให้พนักงานช่องแปดได้เตะออกกำลังกายแล้วครับเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง
เอาละครับชมกันต่อยกที่สองครับปลายฟ้ากับมารีนากาเซียครับโอ้โหดุจริงๆครับดูครับแกเปิดเกมเลย
สวยดุอย่างที่คุณกายเรียนไว้จริงๆนะครับ ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมครับ ไม่สนประสบการณ์ไม่สนแข้งซ้ายครับ มีโยกแล้วมียั่วครับนั่นครับพลังกำปั้นของกาเซีย
แม่ดูครับมีใต้หน้าแทงครับมารีนากาเซีย ปลายฟ้ายกขึ้นบังไว้ พยายามกระโดดเข่าลอยโอ้โหไม่ได้ครับไม่เข้า ทุกวงในครับมีศอกเหมือนกันครับปลายฟ้า จะตกเวที
โอ้ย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 
แม่ใจเย็นครับใจเย็น
แม่ นี่ครับพละกำลังของเธอเหลือกินเหลือใช้จริงๆครับ อ้าวครับกระโจนเข่าลอยเข้าไปครับทางด้านของปลายฟ้า ชกไปยิ้มไปยั่วอารมณ์ไปครับแต่ว่ากาเซียไม่เล่นด้วยไม่สนครับชนอย่างเดียว
พยายามจะใช้ศอกนะครับมารีนากาเซียครับ ฟันยังไงก็ยังฟันไม่แตกครับ
นี่ครับสุภาพบุรุษข้างเวทีนี่ชอบใจครับเห็นสุภาพสตรีชกกันอย่างนี้ นี่คือเกมกีฬาล้วนๆเอาละครับดึงพ้นหรือเปล่าแม่แกตื้อจริงๆครับกาเซีย
โอ้เดินบทเดินเบียดนี่ทางด้านของปลายฟ้านี่หมดเอาง่ายๆนะครับดูครับ อ่ายังมีเต้นยั่วครับ
ออกลีลาครับปลายฟ้า ซ้าย คิดถูกหรือคิดผิดนะครับ คิดถูกหรือคิดผิดครับไปถอยหลังครับ ได้แข้งซ้ายดอกเดียวครับขณะที่กาเซียนั้นเดินขยันเปิดเกมนะครับ นั่นแหละครับกรรมการเตือนนะครับกรรมการยังไงก็ต้องเตือนครับนี่ครับ ต้องให้เดินนะครับถอยหลังนี่ไม่ดีแน่ครับ
แล้วดูครับดูแกเดินโยกเข้ามาเลยครับทางด้านของมาเลน่ากาเซียแล้วครับกวาดล่างครับพยายามสวนบัตรนะครับทางด้านของปลายฟ้า วงในครับวงในดูยังไง เด้งตีเหมือนกันครับปลายฟ้าพยายามจะสู้เลยครับ ขยับเข้ามาครับเอาละครับสกัดด้วยแข้งซ้ายครับปลายฟ้า โอ้โหบวกหมัดกันครับ
กำปั้นเข่าซ้ายกับศอกครับศอกกับกำปั้นครับกาเซียโดนศอกซ้าย แม่เลือดกำเดามีทะลักทะลักออกมานิดหน่อยครับแต่ว่าไม่สนนะครับ เดินชนและต่อยอย่างเดียวต่อยอย่างเดียวเอาบวกโดนศอกอีก
แม่ดูครับมาเลน่ากาเซียนะครับยิ่งโดนยิ่งเดินยิ่งเดินยิ่งโดนครับ
โอ้ต้องรวบเอวเลยครับปลายฟ้าต้องรวบเอวเลยนะครับ เจอเข้าไปหลายตุบเหมือนกันครับ
โอ้พละกำลังเหลือรับประทานจริงครับโดนหมัดขวาของปลายฟ้าเข้าไปอีก ไม่สนใจครับเดินเข้ามาโอ้เจอหมัดซ้ายอ้าวคราวนี้โดนเหมือนกันครับปลายฟ้าดึงหลบไปได้
ขยันจริงๆครับกาเซีย เอาครับดูครับเตะต่อยไปเรื่อยครับเป็นหนูถีบจักรแล้วนะครับ นะครับกรรมการเตือนอีกแล้วครับ ไปถอยเยอะเกินไปอันตรายเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ
เดินเข้าไปหาสาวหมัดเข้าไปครับอ้าวโดนหมัดซ้ายเข้าไปครับ ปลายฟ้าโอ้ยลูกนี้เจอไปไม่ดีครับไม่ดีครับ
เจอไปหลายชุดแล้วครับปลายฟ้าโดนบี้แล้วครับหายใจทันหรือเปล่าครับ ยิ่งปลายยกยิ่งแรงครับต้นน้ำกลางน้ำเสมอต้นเสมอปลายครับกาเซียโอ้โห
แหมใครบอกว่ามวยชายต่อยมันอย่างเดียวครับมาดูมวยหญิงคู่นี้ครับปลายฟ้ากับมาเลน่ากาเซียครับยกสองนี่โอ้โหปลายยกทำท่าไม่ดีครับปลายฟ้า
อ่ะพูดง่ายๆคุณมารุตครับบี้แบบไม่มีช่องไฟได้หายใจนะครับเดินอัดเดินอัดเดินอัดเข้าไปครับต้นต้นยังดีนะครับแต่พอเลยหลักหนึ่งหลักสองไปแล้วครับเข้าหลักสามไปปลายยกชุดนี้เกือบหล่นเวทีครับ แม่ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับดูครับกรรมการด้านล่างนี้ต้องดันเข้ามาครับ แข้งซ้ายโดนก็จริงครับแต่ว่าพลังกำปั้นของกาเซียครับ ต่อยไม่หยุดจริงๆครับโอ้โห ผมว่าคุณกายรัชชานนท์ก็ยังเอาไม่ไหวครับแบบนี้แกตื้อจริงๆครับ
นี่ครับพยายามสวนด้วยศอกนะครับปลายฟ้าแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับ โดนบทโดนบี้ไปเรื่อยๆนี่แรงแหมแทบจะไม่เหลือหล่อเลยครับทางด้านของปลายฟ้าครับ
โอ้โห เอาครับต้องส่งพลังใจให้กับปลายฟ้าเยอะๆครับ ดูระบบหายใจว่าเป็นอย่างไรครับนี่อย่างที่ผมเรียนไว้ครับ ใยกล้ามเนื้อโครงสร้างความแข็งแกร่งระเบียบวินัยเป็นสิ่งสำคัญครับข้อสำคัญครับเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วก็เรื่องของโภชนาการครับ
เอาละครับชมกันต่อยกสุดท้ายครับปลายฟ้าหมูปิ้งอร่อยจุงเบยกับมาเลยน่ากาเซียครับเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับโอ้โห เอาละครับเริ่มแรงแล้วครับทางด้านของปลายฟ้าโอ้ยชนใจตัดได้ครับ
ทำมาสามสี่แข้ง โดนกวาดไปดอกเดียวครับ โอ้โหกาเซียต้องยอมรับจริงๆว่าแกแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับดูครับดูการยกปั๊บถีบสวยครับลูกนี้ ยกแข้งปั๊บยิ้มแบบเขินๆครับ โอ้โหหงายท้องพลึงเหมือนกันครับ
เอาใจช่วยปลายฟ้าหน่อยครับต้องดูเรี่ยวแรงนะครับ ได้หมดเข้าไปครับ กาเซียต่อยหมัดขวาต้องรวบไว้ครับ
อ่ะ สาวบุรีรัมย์ครับต้องอึดต้องฮึดขึ้นมาครับลูกศิษย์ของสาริศแสงจันทร์ครับโปรโมเตอร์ดังลุมพินี ลุมพินีมีรายการใหญ่ในวันที่หกนะครับแฟนๆห้ามพลาดครับ ช่องแปดถ่ายทอดสดสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป จิ้มหน้าจิ้มท้อง วางไม่วางเสียบไม่เสียบนั่นแหละครับแต่งตัวช้านี่จะแยกออกทันทีครับกรรมการ
เป็นผู้หญิงไม่ต้องแต่งตัวนานนะครับอยู่บนเวทีมวยครับข้างล่างนี้แต่งไปครับอ้าวแล้วครับแหมเจอแข้งไปนี่มีอาการครับทางด้านของปลายฟ้า
นี่ครับแกต่อยไม่ห่วงสวยนะครับทางด้านของกาเซียจากอาร์เจนตินา ขึ้นเวทีนี่หน้าตาสดสวยครับบนเวทีนี่ไม่ห่วงสวยเลยครับ ใส่เกียร์ห้าเดินลุยอย่างโอ้ยตอกศอกก็ไปอีกครับ
แต่ว่ายังไม่แตกนะครับโอ้โห ปลายฟ้านี่ก็ท่าทรหดนี่สุดยอดครับ เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับมาเลน่ากาเซียดูครับมีโยกเหมือนนักมวยชายเลยครับ
โอ้โหเหลือกินจริงๆครับเรี่ยวแรงพละกำลังไม่ทราบว่าแกเอามาจากไหนครับ จับเวทไว้นะครับห้าสิบหกกิโลกรัมใครเจ๋งจริงใครแน่จริงมาเลยครับ
อ่ะว่ากันต่อครับนาทีสุดท้ายโอ้โหเจอหมัดขวาเข้าไปครับ ปลายฟ้าแหมเรี่ยวแรงตอนนี้ครับยกกาแทบจะไม่ขึ้นเลยครับ
แล้ววัยเพียงสิบเก้าปีเองนะครับ อ่าครับซ้ายปลายฟ้าสวยครับแต่ได้ทีเดียวครับหลังจากนั้นมาเลยครับทั้งบนทั้งล่างครับ ทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งกำปั้น นะครับจุกจิกกวนใจไปเรื่อยครับเตะเสียจังหวะนะครับแล้วหลังจากนั้นกำปั้นมาครับ
โอ้ปลายฟ้าก็คงคิดนะครับว่าทำไมแหม ต่เท่าไหร่ต่อยเท่าไหร่นี่ไม่มียุบครับมาเลน่ากาเซีย โอ
โอ้้ยก้านคอ
ย
แล้วดูปากครับเลือดกบปากไปแล้วนะครับปลายฟ้า โอ้โห เหลือรับประทานจริงๆพละกำลัง
แล้วดูครับ
มาจากไหนครับแม่เจ้า
เดินเข้าไปครับมาเลน่ากาเซีย แข้งซ้ายครับปลายฟ้าโอ้เจอมาซ้ายเอาบวกกันแล้วครับบวกกันแล้วครับปลายฟ้า โอ้โหเจอหมัดชุดนี้ครับต้องถอยครับ
โอ้โห นกตานีมารุดกายคนละยกนี่ผมว่ายังสู้กาเซียไม่ได้นะครับ แม่ไปคนละยกนี่สามคนยังสู้กาเซียไม่ได้เรี่ยวแรงกันเหลือกินจริงๆครับ
เอาละครับปลายฟ้าครับขึ้นอีกนิดเดียวครับใกล้จะหมดยกครับ
เอาอีกหน่อยอีกหน่อยครับบุรีรัมย์บุรีรัมย์ต้องเตะ
โอ้ย
แทนที่จะเตะเขาเขาเตะเราแล้วครับ โอ้โหกาเซีย
โอ้โหหมดยกสุดท้ายครั้บ
โอ นี่ครับก้มลงไหว้เลยนะครับสวมกอดกันแล้วครับไม่มีอะไรค้างคาใจกีฬาล้วนๆกีฬาแล้วก็เกิดมิตรภาพขึ้นแล้วครับ
ต้องปรบมือให้กับทั้งคู่เลยครับ ต่อยสนุกแล้วก็โอ้โหเรียกว่ามีน้ำใจนักกีฬากันทั้งคู่ครับ
นั่นแหละครับคุณเก่งนะครับตัวแทนของคุณสาริศแสงจันทร์ครับเก่งพลังวิมุตติครับ น่ารักทั้งคู่สวยทั้งคู่ดีทั้งคู่ครับ ดูไฮไลท์ครับลูกนี้สวยครับมอนยันหลักครับ จิ้มหมัดครับหลังจากนั้น โอ้โหแต่ว่าลูกตื้อนี่ต้องยอมรับกาเซียครับ นี่ครับต่อยหน้าต่อยท้องไปเรื่อยครับ ไม่ใช่ต่อยอย่างเดียวครับมีอยู่ช็อตหนึ่งครับนี่ครับศอกงัดเข้าไป แล้วดีช็อตหนึ่งครับเตะเข้าหน้าเลยครับปังเข้าไปครับ โอ้โหดีว่าเป็นปลายปลายเท้าครับ ถ้าเต็มข้อเต็มแข้งนี่เผลอๆหลับยาวครับนี่ครับโอ้โห ดูครับสุภาพสตรีเตะเลยไหลนี่ถือว่าเป็นก้านคอนะครับ
ดูอีกมุมหนึ่งครับโอ้โหต่อยท้องครับลูกนี้ต้องคว้าคอมากอดนะครับทางด้านของปลายฟ้านี่ครับช็อตสุดท้ายครับ เปรี้ยงเข้าไป
โอ้โหคุณมารุตครับ ช็อตนี้สวยงามพระรามแปดครับ ช็อตเด็ดๆออกไปช่วงไฮไลท์ช่องแปดได้เลยครับ โอ้โหนี่สุภาพสตรีนะครับ สุภาพสตรีของแท้ครับวัยสิบเก้าปีกับยี่สิบห้าปีอ่ะไปพบคุณกายรัชนนท์ครับ
เป็นยังไงล่ะครับ มวย Hardcore มวยพันธุ์ดุน่ารักแบบโหดโหดถูกต้องไหมครับผม ตอนนี้เราไปฟังคะแนนกันเลยดีกว่าครับ ว่ากรรมการทั้ง สาม ท่านให้คะแนนอย่างไรบ้าง กรรมการทั้ง สาม ท่านนะครับ ให้คะแนนเป็นเอกฉันท์เห็นตรงกันทั้ง สาม ท่านเลยครับ กรรมการให้คะแนน ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด And the winner is the blue corner, Melina Garcia from Argentina. เอาละครับผมคู่นี้น่ารักแบบโหดๆแต่คู่หน้าหน้าโหดแบบโหดๆอย่างเดียวเลยครับ หน้าก็โหดต่อยก็โหดนะครับ เราไปดูกันเลย ในช่วงต่อไปนะครับ เป็นคู่เอกร่วมของรายการในพิกัด ห้า ห้าสิบแปดจุดห้า กิโลกรัมครับผม ยอดแสงใจสอโสพิษนะครับ เขาจะมาดวลกับวลาดิเมียร์เลกินจากรัสเซียครับ สักครู่เดียวครับ อย่าเพิ่งไปไหน